ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรสหายชาวเหล็กในนะครับ ผมพรานผึ้งโพงตาตาลประแดก สุดยอดพรานชราหน้าตาดีที่สุดในจักรวาลประมาณนั้นแหละครับ บ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของ วันนี้มากับพรานดอนนะครับ อันนี้มือปลาหมึกนะครับ หมอลำทุกที่นะครับ โคราชไปเจอเขาได้นะครับเด้อ แล้วก็มากับพรานดี้นะครับ กำลังฉลอง 1,000 ซับ จะเปิดรายได้เร็วๆ นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เห็นว่าเฒ่าๆ แบบนี้ก็สุดยอดนะครับ ไฟยังมีนะครับ เดี๋ยวที่ขึ้นต้นหนึ่งต้นกฐินณรงค์นะครับ เขาว่าน้ำบ่มีนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง น้ำมีบ่มีนะครับ น้ำบ่มีก็เอาฮังนะครับ ฮังก็เป็นตังคือกัน เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็เขาว่ามันดุดุก็ดุสมชื่อแล้วครับ สองรังครับ รังน้อยอยู่ข้างเทิง รังใหญ่อยู่ข้างใต้นี่ อันพรานดี้ว่ามันถอดน้ำนะครับ ผึ้งช่วงนี้ก็สิดุดุเอาเรื่องเอาราวกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเฮ็ดเล่น นั่นๆๆ มาแล้ว <laughs> เอาครับพี่น้อง ซ่าบ่ได้ดอกครับ รอก็บ่ได้ รอนี่เจ็บโตแท้ เอาพี่น้อง ผมก็ดูอยู่ครับ น้ำงามอยู่ ครับ น้ำยังดีเลย เปียะนะครับ รังก็เปียะนะครับ พี่น้องเอ้ย ผึ้งก็ดุคักๆ เปียะ ทุกอย่างเปียะเบิดครับพี่น้อง เอ้า ทางเทิงนี่ฮังหนึ่งครับ นี่ ตอดยับๆๆ เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอด เจ็บแท้ ยิ่งนานยิ่งเจ็บอะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่ลำ สุดยอดเลยว่ะ ตอดคักๆ อัศจรรย์หวั่นไหว รังน้อยไม่เอาแล้วครับ เอารังนี้รังเดียว ไม่ไหวแล้วครับ ข้างล่างบอก <laughs> โอ้ ตอดเก่ง ทะลุสาดเทเลย พี่น้องเอ้ย โบะโบะ โอ้ ดุดีแท้ คักๆ พี่น้องเอ้ย ถึงตอนนี้ โอ้ย มีขี้ม่วนบ่ ควนขึ้นก็ไม่กลัวด้วย สวนควนแหลกลาญ ปัดเกลี้ยงๆ สักหน่อยครับ ไม่อยากให้ตกหลาย นี่ โอ้ ไข่ส่วนน้ำ พี่น้อง งามดีอยู่ บักโบ๊ะโบ๊ะอยู่ครับนี่ งามเติบครับ โอเคพี่น้องเอ้ย ไป ผึ้งมันดุหลายครับช่วงนี้นะครับ ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดู จากหน้าฤดูแล้งมาฤดูฝนนี่ โอ้ย อย่าตกแม่ ให้ออกก็ออกไปโลด อยู่ข้างในตัวหนึ่ง ไอ้แม่มันตกหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยได้เป็นปล่อย เรื่องตอดมันตอดเป็นเรื่องธรรมดาแหละครับ เบิดแล้วบ่ ว่าเห็นอีกตัวหนึ่งนะ มีดอก เบิดแล้ว เอา เหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้ สองตัว ครับ เอาแม่มันออก ให้มันตกหลาย มีดไม้ก็อย่าลืม โอ้ มันมีตกอีก มีด หลังเทิงบ่เอาครับ ไว้ ไว้ พุ่น หลังเทิงหลังน้อยๆ ครับ ไป ลงต้นไม้พี่น้องเอ้ย ไปถอดทอย พี่น้อง พรานดีพามาเล่นหนาม ถึงว่าบ่สูงดอกครับ เลยหัวไปจักหน่อยแหละ แต่ว่าสุดยอดหนามเล็บเหี่ยวเล็บแมวนะครับ พุ้นละครับ อยู่กลางป่าพุ้นละ บ่สูง แต่ว่าหนาม <laughs> มดหนามสูง เอาอีหยังดีวะ
เอาสูงดีกว่าไม่มีหนาม
ผมว่าเอาสูงดีกว่านะครับ ไม่มีหนาม อันมดกับหนามเอาหยัง เอามดครับ มดมันกัด รีบขึ้นรีบลงครับ บ่ไปติดหน้าติดหลัง
ใช่
เออ ถ้าจะให้ดีเอาติดดินนะครับ ง่าย <laughs> มันบ่มี แต่ว่า พู้นครับ อยู่พู้นนะครับ หนามอัศจรรย์หวั่นไหวแหละครับ แต่ว่าจะให้ดีกับบันไดพาดขึ้นนะครับ แต่ว่าความขี้คร้านนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเอาทอยตับตับตับนะครับ พอได้แต่งหนามนะครับ หัวลอดไปได้ก็ไปได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าตึบตึบก็ลงเลยนะครับ ช่วงนี้ อยู่แบบหลบลมว่ะเนาะ อยู่กลางพุ่ม จักย่านลมหรือว่าย่านอีเยี่ยวก็ พี่น้องเอ้ย แต่งหนามก็ชั่วโมงกว่าแล้ววะ <laughs> อู้ย หนามก็หนาม ผึ้งก็ตอดนะครับ ผึ้งแม่มันแม่นชันณรงค์นะที่ได้ไปตอด ปาดโธ่ นี่ครับ น้ำคืออยู่พี่น้องเอ้ย ก็จิถ่ายได้ซ้ำนี่แหละครับ เพราะบ่มีบ่อนอันดีๆ ตั้งดอกกล้องอะ เออ เดี๋ยวลองกิ่งนี่ เฮียตั้งได้ครับพี่น้อง เออ เอา ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่อนสิลอดขาก็บ่มีครับ เดี๋ยว แต่งหนามโนมันหยังดอกครับ เวลาอันเฮาปาดน้ำดึงถุงมานี่มันสิเกี่ยวถุง มันสิขาด โอ้ บอกว่าเกี่ยวถุงมาเกี่ยวถุงมือกันอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ สูงหนามมดเลือกเอา เกี่ยวหยังนะครับ
อะไรครับ ตัวตับตำมดเนี่ย
เออ เบิดแล้วบ่ ทันได้เบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่งใจเย็น เออ เวลาดึงถุงกลับมาเนี่ยครับ แป๊ดขาด เหี่ยเบิด ตัดตรงนั้นตรงนี้บ่ออกอีก เออ โอ้โห วันที่จะรอดขาก็บ่มีนะพี่น้อง อ่ะ เออ มาเกาะบนหัวอีก เดี๋ยวครับ เอาออกให้เบิดก่อน บ่เบิดบ่ได้ดอก บ่เบิดเกี่ยวถุงขาดแป๊ด มีหนามพร้อมเด้น่ะ ก็น้ำ โอ้ เบิดหรือบ่ บ่เบิดง่ายเด้นี่ พูดตามฤดูกาลแล้วครับพี่น้อง มีบ่หนามอ่ะ โอ้ ถามท่านใดมาอีกอะ
เอาไว้แหละ มันต้อง
มันแต่งมาคนอ่ะนายดิ โอ้ ถุงกับย่าน เอา ควันที่มาหากันเอ๊ะ ที่เมาควัน
ล้างไอ้ที่ล้างแล้วก็ออกเนี่ย
เดี๋ยวนาย นั่งหย่อนขาไม่ได้ นั่งยองๆ สาธุ จับออกบ่ออก โอ้ย แหม ทะลุถูกมือเจ้าของอีก โอ้ แกะเดียว เอา วางไว้ก่อน เอา ได้อยู่ดอกครับ 300-400 ไม่ต้องคิดหลาย เพราะว่าเขาเฮ็ดงานก่อสร้างกับมื้อหนึ่งก็ 300 เบิดมื้อ เอามาแป๊บเดียวเขาได้ 300 บ่เอาถุงเข้าครับ เดี๋ยวหยิบเอามือนั่นไป เพราะว่ามันติด ว้าโถ แน่นปานใดเนาะ นั่งก็บ่ถนัด <laughs> เอา ได้ทำใดก็ทำนั่นแหละครับ ต้องแบบนี้ละพี่น้องเนี่ย โอ้ ได้ 100 200 ก็ถือว่าได้อะครับ เอาง่ายๆ เพราะว่ามันดีกว่าบ่ได้ อันนี้ก็ปล่อยมันซะนิดเดียว โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำ โอ้ย คักๆ อัศจรรย์ ฮะ เออ โอเคครับผม ไป ลง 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 ลง